สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MKK Mini Bike Rider กับผมช่างหมายนะครับ คลิปนี้ช่างหมายก็จะพาท่านผู้ชมมาดู อุปกรณ์นะครับที่ช่างหมายได้สั่งมานะครับ ก็หนักพอสมควร ซึ่งอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ ทางลูกค้าได้ ขอมาว่า อยากเอาอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ มาใส่กับโครงมินิทีเล็ก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่ามันคืออะไรก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็รบกวนฝากท่านผู้ชมที่เข้ามานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ อุปกรณ์ชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกในกล่องนะครับก็จะเป็น สายพาน ต่อมาครับ ก็จะมีกล่องกระดาษ ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ห่อถุงพลาสติกมา เรียบร้อยนะครับ มีชุดน็อตนะครับ แล้วก็มี เฟืองสเตอร์นะครับ มีชุดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นห่อพลาสติก การใส่นะครับก็จะใส่ลักษณะนี้ แต่ดูลักษณะเจ้าโครงมินิทีเล็กแล้วนะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ ต้องมีการดัดแปลงนะครับ ต้องมีการดัดแปลง นะครับ ชุดที่แกะออกมาจากกล่องนะครับ ชุดนี้ก็คือชุด CVT นั่นเองนะครับ ซึ่งชุดขันตัวนี้นะครับก็จะ ทำงานเหมือนกับรถ automatic ในบ้านเราเลยนะครับ ก็คือมันจะใช้ แรงเหวี่ยงเอาชนะ สปริงนะครับ เพื่อจะให้สายพานทำงาน แล้วก็สายพานก็จะมาขับโซ่อีกทีหนึ่งนะครับ ข้อดีก็คือ รอบต้นนะครับ มันจะมี พลังฉุดเยอะกว่า คลัตช์ก้อน ธรรมดา ส่วนคลัตช์ธรรมดารอบต้นจะออกตัวค่อนข้างไม่ดี นะครับคลัตช์ลักษณะนี้การใส่คลัตช์ CVT กับเจ้ามินิทีเล็กนะครับก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับยังไงก็รบกวนท่านผู้ชมนะครับติดตามตอนที่ ทำเสร็จ ด้วยก็แล้วกันนะครับว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่า ต้องมีการ ดัดโครงในลักษณะใหม่แน่นอนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้คง จบกันแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตาม ช่อง MKK Mini Bike Rider ของช่างหมายด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ